ประเด็นเรื่องไทยกัมพูชานะคะก็ถือได้ว่าใช้เวลาไปพอสมควรซึ่งปัจจุบันทางกองทัพก็ทำให้เห็นแล้วนะคะโดยที่เราไม่ต้องสงสัยเลยที่สามารถที่จะจัดการกับกัมพูชาได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่มันก็ยังมีอีกหนึ่งปมที่เราต้องตามกันต่อก็คือ MOU43 MOU44 ก็ยังอยู่ไงแล้วหลังจากนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดปมเงื่อนไขอะไรอีกหรือไม่คะพี่สำราญ
ครับเรื่องนี้เราต้องไปคุยกับผู้รู้แล้วครับเรื่องของ MOU 4344 เนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องนึกถึงท่านนี้ครับ
นั่นก็คืออาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะคะประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินซึ่งเกาะติดเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะต้อนรับอาจารย์ปานเทพนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับผมครับผม
สวัสดีอาจารย์ครับ ครับอาจารย์ครับก็ย้อนมองปี 68 สงครามไทยกัมพูชานะแล้วก็
ครับ
มาจนถึงปีใหม่แล้ววันนี้วันที่ 2 มกราคมแล้วเนี่ยนะอาจารย์ปานเทพย้อนมองนี่
ครับ
จะขีดเส้นใต้ตรงไหนดีครับ
คือข้อแรกก่อนเลยนะครับความขัดแย้งทางบกเป็นปัญหาหลักนะครับความขัดแย้งทางทะเลแม้มีความขัดแย้งแต่ก็ไม่เท่ากับปัญหาความขัดแย้งทางบกนะครับปัญหาทางทะเลดูเหมือนฝ่าย สมาชิกวุฒิสภาตั้งกรรมาธิการมาศึกษาแล้วเห็นว่าต้องยกเลิกเพราะว่ากัมพูชาขีดเส้นเขตไหล่ทวีปไม่เป็นไปตามกฎหมายทะเลสากลแล้วก็รุกล้ำอธิปไตยทะเลอาณาเขตรอบเกาะกูดของฝ่ายไทยนะครับยอมรับไม่ได้แล้วก็มีพื้นที่ทางทะเลซึ่งมีการกำหนดให้เป็นพื้นที่ในการพัฒนาร่วมหรือแบ่งกันระหว่างไทยกัมพูชาเป็นพื้นที่ตายตัว
ครับ
ที่กำหนดไปแล้วนะครับ
อืมอืม
ทีนี้นี่คือด้านทางทะเล
อ่า
ด้านทางบกเป็นปัญหามากกว่าเพราะว่า ปัญหาหลักก็คือมาจากแผนที่มาตราส่วน1:200,000 ผมย้ำว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่มาตราส่วนอย่างเดียวแต่เป็นปัญหาว่ามันมีการใช้แผนที่ซึ่งขีดเส้นเขตแดนจัดทำโดยฝรั่งเศสฝ่ายเดียวเนี่ยแล้วขีดผิดคำว่าขีดผิดก็คือมันเกินขอบหน้าผามันเกินสันปันน้ำซึ่งเป็นพรมแดนตามธรรมชาติเนี่ยรุกเข้ามาในแผ่นดินไทยและทำให้มันยึด กัมพูชาใช้อาศัยแรงจูงใจภายใต้ MOU 2543 นี้นะครับด้วยแผนที่ฉบับนี้รุกแผ่นดินไทยจริงตลอด 25 ปีและเราก็ยึดกลับมาได้จริงในรอบนี้โดยยึดแผนที่1:50,000 ซึ่งยึดขอบหน้าผาเป็นเส้นเขตแดนนะครับแล้วก็ยึดกลับมาได้จริงๆนะครับ และการยึดแผนที่1:50,000 ที่เรียกว่ายึดขอบหน้าผาเป็นเส้นเขตแดนนะครับมันมีความหมายมากตรงที่ว่าทหารไทยได้เห็นแล้วว่าในทางการทหารเนี่ยการที่กัมพูชาอยู่ข้างล่างและสยามอยู่ข้างบนในเทือกเขาเนี่ยคือวิธีการที่สมัยรัชกาลที่ 5 ทำแล้วไม่เกิดข้อพิพาทหมายความว่า เวลากัมพูชาอยู่ข้างล่างและสยามอยู่ข้างบนเนี่ยกินพื้นที่ตั้งแต่ช่องบกซึ่งเป็นระวางโขงแผนที่ระวางโขงนะครับ แล้วก็จากสัตโสมถึงหลักเขตที่1ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยครับ
ครับ
195 กิโลเมตรบริเวณนี้ไม่เคยมีหลักเขตเลย
อืม
หมายถึงว่าเขาใช้ขอบหน้าผาเป็นเส้นเขตแดนรวมถึงปราสาทพระวิหารด้วยแต่ MOU 2543 กลับระบุให้ทำหลักเขตบริเวณแถวนี้แปลว่าเส้นพรมแดนตามธรรมชาติที่เคยใช้การมองเห็นด้วยตากลายเป็นสิ่งที่ต้องตีความกัมพูชาฉวยโอกาสนี้ใช้แผนที่ที่ผิดใน MOU 2543 เข้ารุกแผ่นดินไทย ทีนี้ระวางถัดไปก็คือระวางเขตปักปันที่5จากหลักเขตที่1และครอบคลุมไปถึงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งมีทั้งปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองธม ซึ่งเขตปักปันที่5โชคดีมากมีบันทึกสยามฝรั่งเศสระบุว่าพื้นที่ตรงนี้คณะกรรมการปักปันชุดที่2สยามฝรั่งเศส1907ยืนยันว่า ให้ใช้วิธีการเหมือนสมัยชุดแรกคือใช้ขอบหน้าผา
อืม
ด้วยการมองจากตีนภูเขาดงรักแล้วเห็นสันเขาอยู่ข้างบนหมายถึงว่าไม่ได้สำรวจสันปันน้ำหลังสันเขาหรือหลังหน้าผาว่ามันมีอะไรแต่เป็นการแบ่งเขตแดนโดยใช้ขอบหน้าผาเป็นเส้นเขตแดนตลอดในพื้นที่สุรินทร์วันนี้ขัดแย้งหมดเพราะจะไปหาสันปันน้ำหลังสันเขาหลังขอบหน้าผาทำให้เกิดพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายเพราะอะไรรู้ไหมครับปราสาททั้งหลายเนี่ยเป็นพื้นที่ในการบูชาเทวดา และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะวางไว้จุดสูงสุดซึ่งมีโอกาสจะเป็นสันปันน้ำและทุกครั้งที่แบ่งก็กลายเป็นว่ากัมพูชากับไทยอยู่กันครึ่งปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายซึ่งมันเป็นหลักการที่ต่างจากสมัยรัชกาลที่5เพราะสมัยรัชกาลที่5ที่เขาแบ่งกันแบบนี้นะครับก็คือเขมรต่ำอยู่ข้างล่างสยามอยู่ข้างบนเขายึดหลักตรงที่ว่า1พรมแดนต้องมองเห็นได้ด้วยตา1นะครับ2เป็นที่รับรู้โดย ทุกฝ่าย3ป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก้าวข้ามผ่านกันไปมาโดยที่ไม่รู้ตัวและ4เป็นวิธีการปกครองที่ชัดเจนไม่เกิดข้อพิพาท
ครับ
และหลักการนี้จะสำคัญตรงที่ว่าประเทศไทยเคยสู้ในคดีปราสาทพระวิหารว่าการที่กัมพูชาไม่ควรยึดหลักสันปันน้ำหลังขอบหน้าผาเนี่ยเพราะถ้าเกิดหน้าผาเข้าไปเมตร2เมตรไปจนถึง1กิโลเมตร2กิโลเมตรจะเกิดการพิพาทกัน
อืม
ผิดจากหลักสมัยรัชกาลที่5แต่วันนี้ MOU 2543 เนี่ยนับตั้งแต่เซ็นมาเนี่ยมันสร้างความคาดหวังใหม่ต่างจากร้อยกว่าปีก่อนซึ่งเราไม่เคยมีปัญหาเลยเนี่ย
ครับ
มากลายเป็นพื้นที่ที่พิพาทตลอดแนวชายแดน
อืม
โชคดีที่ทหารไทยวันนี้ยุคนี้นะครับเห็นปัญหาทั้งหมดนะครับไปจนถึงเขตปักปันที่4ถึงจังหวัดสระแก้วเนี่ยเขาเห็นปัญหาว่าต้องยึดขอบหน้าผาเป็นจุดสูงข่มทางการทหารนั่นคือสิ่งที่ทำให้พลเรือนไทยปลอดภัยที่สุดจากการถูกโจมตีเขาก็รุกไปตามขอบหน้าผาอย่าคิดว่าเขารู้แก่อำนาจไม่สนใจกฎหมายสากลเพราะทันทีที่เราเริ่มให้มีข้อมูลว่าจริงๆแล้วคนโบราณยึดขอบหน้าผา
ที่ว่าประเด็นหลักคือ ครับ
เราถึงกำหนดโบราณสถาน และก็เขตอุทยานแห่งชาติตามขอบหน้าผาทั้งหมด แต่วันนี้มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าทหารไทยไม่ได้ยึดตาม MOU 2543 แล้ว ดังนั้นถ้าเมื่อยึดได้แล้วเราบอกว่าจะกลับไปเจรจาตาม MOU 2543 อีกนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหา ว่ากัมพูชาจะอ้างว่าไทยไม่ทำตาม MOU 2543 ไทยต้องถอยออกไป กัมพูชาต้องมีสิทธิ์เข้าไป ภายใต้ MOU 2543 นี่ผมไม่ได้พูดเองนะครับ
อ่า
กัมพูชาแถลงทุกครั้งอ้าง MOU 2543 แบบนี้ทุกครั้ง ซึ่งผมยืนยันว่าจะเป็นอันตรายต่อประเทศไทยในท้ายที่สุด และจะเป็นอันตรายต่อฝ่ายทหารที่เขาเสียสละทั้งชีวิตและร่างกายและอวัยวะเนี่ยเพื่อให้ได้กลับคืนมาเป็นของแผ่นดินไทยครับ
แปลว่าอย่างนี้อาจารย์ปานเทพเข้าใจถูกไหมว่า MOU 43 ไปรองรับแผนที่1ต่อ2แสนแต่สิ่งที่เราปฏิบัติการเนี่ยคือเรายึดแผนที่1ต่อ50,000ทีนี้ถ้า
ถูกต้องครับ
ถอยกลับไป ยอมรับ MOU 43 เขมรก็อ้างว่าเฮ้ยคุณบุกรุกฉันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เป็นอย่างนั้นเลยครับซึ่งถ้าฝ่ายไทยยัง
อ๋อ
คงค้างไว้ซึ่ง MOU 2543 ใน MOU 2543 มันมีแผนที่ฉบับเดียวอยู่ในนั้น คือแผนที่มาตราส่วน1ต่อ2แสนซึ่งขีดเส้นเขตแดนผิดและทำให้เกิดการพิพาทกันตลอดแนวชายแดน ถ้ายุติเมื่อไหร่แล้วบอกว่ากลับมาเจรจาเราจะเจรจาตามอะไรครับ เขาก็ต้องบอกว่าตาม MOU 2543 กัมพูชาถึงเอาประเด็นนี้ ไปพูดที่ในเวทีอนุสัญญาออตตาวาว่า ฝ่ายกัมพูชาวางทุ่นระเบิดนั้นเป็นพื้นที่แผ่นดินกัมพูชาตาม MOU 2543 เวลาเขาจะเจรจากับอาเซียนเขาก็บอกว่าขอให้ถอยกลับไปตาม MOU 2543 ซึ่งไม่ได้ยกเลิก ซึ่งผมเคยย้ำว่าประเทศไทยควรจะทำการยกเลิกอย่าให้มันคงค้างเอาไว้เพราะเนื่องจากเป็นฝ่ายกัมพูชาที่เป็นฝ่ายละเมิด MOU 2543 ด้วยการวางทุ่นระเบิดมีการรุกล้ำแผ่นดินเปลี่ยนแปลง
ทีนี้อาจารย์ ครับครับ
สภาพแวดล้อมและรวมถึง เป็นฝ่ายยิงประเทศไทยก่อนยิงพลเรือนไทยก่อนไม่เป็นสันติวิธีมันเข้าข่ายการละเมิดตามทุ่นระเบิดข้อ
ครับ
3 ตามข้อ 5 การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมและข้อ 8 ว่าด้วยเรื่องของการไม่ใช้สันติวิธีเรายกเลิกฝ่ายเดียวได้ก็จะมีคนบอกว่าโอ้ถ้ายกเลิกแล้วเดี๋ยวจะไม่มีกลไกทวิภาคีผมย้ำว่า
อืม
JBC หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาเนี่ยทั้งสองฝ่ายมีมาก่อนจะมี MOU 2543 นะครับ
อืม
ตั้งมาเจรจากันก่อนไม่มีใครมาแทรกได้สิ่งที่พิสูจน์ได้อย่างชัดเจน ก็คือเวลากัมพูชาละเมิดด้วยการวางทุ่นระเบิดหรือเราเข้าไปทำลายรังสแกมเมอร์เพราะเป็นพื้นที่สงครามจะสังเกตไหมครับว่า
ครับครับ
นานาประเทศเขาสนใจอย่างเดียวคือขอให้หยุดยิงเขาไม่ได้สนใจว่าใครผิดใครถูกด้วยซ้ำไปมันเป็นบทพิสูจน์ว่าเรากลัวเกินไปทำให้ปล่อยให้กัมพูชายึดแผ่นดินไทยมาเป็นเวลานาน ต่างชาติเขาสนใจเรื่องเดียวคือขอแค่หยุดยิง
ดังนั้นอาจารย์ปานเทพไม่เชื่อ
ดังนั้นเราจะต้องรุกเข้าไปในพื้นที่ที่เราไม่เสียเปรียบครับ
อาจารย์ปานเทพ
และให้กัมพูชาไม่เป็นภัยคุกคามต่อพลเมืองไทยเป็นเรื่องหลักหลังจากนั้นจะหยุดยิงก็หยุดยิงไปครับ
โอเค สรุ ปอาจารย์ปานเทพบอกว่าคือต่อให้ยกเลิก MU43 เราก็สามารถ ตั้งโต๊ะเจรจากันได้ถ้าจะเจรจาอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ผมเรียนทราบว่า โชคดีอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยการทำสนธิสัญญา 1969 เขาไม่ได้ปล่อยให้เกิดสุญญากาศนะครับ ทันทีที่ไทยฝ่ายไทยประกาศยกเลิกฝ่ายเดียวว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดร้ายแรงนะครับเขาจะกำหนดว่าประเทศถูกละเมิดเนี่ยจะต้องยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กัมพูชาพิจารณาอาจจะ3 เดือน ขึ้นไปตามกฎหมายนะครับแปลว่าเรากำหนดให้เขา6 เดือน8 เดือนหรือ1 ปีก็ได้ครับระหว่างนี้คุณจะเจรจาไม่ผิดเลยแต่เรารักษาสิทธิ์ว่ากัมพูชาละเมิดแล้ว
ค่ะ
และถ้ากัมพูชาจะทำการถกเถียงเขาจะถกเถียงอย่างเดียวคือเขาไม่ได้ละเมิด MOU เขาไม่ได้ยิงพลเรือนไทยเขาไม่ได้วางทุ่นระเบิดซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับถ้ากัมพูชาจะอ้างอย่างนั้นก็ต้องมีคณะกรรมการไกล่เกลี่ยอีก1 ปีก็แปลว่าอย่างน้อย2 ปีขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับผมจะเรียนให้ทราบว่ากลไกตามอนุสัญญากรุงเวียนนาได้กำหนดอย่างคับแคบ เมื่อยกเลิกแล้วจะเป็นเรื่องของสองประเทศเท่านั้นที่ต้องตกลงกัน การทำเช่นนี้แทนที่นานาชาติจะมาแทรกกลับจะแทรกไม่ได้เพราะมันเป็นไปตามกลไกของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยการทำสนธิสัญญาโดยตรง
ค่ะ
นี่ต่างหากครับที่คนเข้าใจผิดว่ายกเลิก MOU แล้วเราจะไม่มีกลไกเจรจาทวิภาคีและเมื่อผ่านไป2
ค่ะ
ปีระหว่างการตกลงยกเลิกถ้ากัมพูชาเถียงไม่ได้ว่า เขาเป็นฝ่ายละเมิดร้ายแรงจริงไทยก็มีสิทธิ์ยกเลิกแล้วยกเลิกแล้วไปไหนล่ะคำตอบก็คือกลับไปเจรจากรอบการเจรจากันใหม่เพราะประเทศไทยมี JBC เป็นกลไกในการเจรจาตอนที่จะมี MOU เราก็ใช้กลไก JBC อย่างที่เราเคยทำก่อนมี MOU 2543 ประเทศไทยกัมพูชาอยู่กันมาได้มายังไงครับโดยที่ไม่เคยมีข้อพิพาทและตกลงกันเองได้ก็เพราะเรามีกลไกเจรจาตามกลไกทวิภาคีไม่เกี่ยวกับว่ามี MOU หรือไม่มีครับ
ค่ะไหนๆได้คุยกับอาจารย์แล้วนะคะซึ่งเกาะติดเรื่องนี้ดังนั้นขอความรู้หน่อยได้ไหมคะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าแผนที่1ต่อ2แสนเนี่ยมันขีดเส้นเขตแดนผิดเพี้ยนไปหมดแต่ว่านักวิชาการบางส่วนก็บอกว่าไอ้แผนที่1ต่อ2แสนเนี่ยมันเป็นแผนที่แนบท้ายสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสยังไงซะเราก็ไปเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงตรงนี้ไม่ได้อาจารย์อธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไรคะ
เอาข้อแรกเลยครับก็คือสยามฝรั่งเศสที่บอกเป็นแผนที่เป็นผลงานของคณะกรรมการปักปัน ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าที่จริงไม่ใช่ผลงานของคณะกรรมการปักปันสยามฝรั่งเศสมันเป็นแผนที่ฝรั่งเศสจัดทำฝ่ายเดียวนี่ผมย้ำนะครับ
ครับ
ข้อ 2ศาลโลกไม่ได้ตัดสินแผนที่ซึ่งขีดผิดฉบับนี้กัมพูชาจะยึดเราก็ยึดของเราก็ต่างฝ่ายต่างยึดได้นะครับเพราะศาลโลกไม่ได้ตัดสินรับรองแผนที่
1ต่อ2 แสนนะ
และเส้นเขตแดนตามแผนที่ตามที่กัมพูชาร้องขอในคดีปราสาทพระวิหาร นั่นก็แปลว่าแผนที่และเส้นเขตแดนนี้ที่จริงไม่ใช่ผลงานของคณะกรรมการปักปันและไทยไม่เคยยอมรับนะไม่เช่นนั้นเราจะประกาศเขตอุทยานแห่งชาติเราจะประกาศโบราณสถานได้อย่างไรข้อ3อย่าลืมว่าเขตแดนระหว่างสยามฝรั่งเศสหรือกัมพูชาเนี่ยตกลงมาเป็นร้อยปีเสร็จสิ้นหมดแล้ว พื้นที่บริเวณที่เป็นขอบหน้าผาพนมดงรักเนี่ยเขาใช้หน้าผาเป็นเส้นเขตแดนผมถามเลยว่าไอ้แล้วหลักเขตที่1ถึงหลักเขตที่8บนเทือกเขาพนมดงรักเขาปักเขตตรงไหนคำตอบจากพลโทกนกบอกว่าเขาไม่ได้ปักบนปัดปันน้ำเขาปักใกล้ๆขอบหน้าผา หมายความว่าเพราะขอบหน้าผาทำไมผมใช้คำว่าใกล้ๆเพราะบางทีปักไม่ได้ตรงปลายเพราะดินมันอ่อนหรือดินแข็งเกินไปไม่สามารถปักได้เขาก็ขยับเข้ามาเพื่อความมั่นคงของหลักเขตเท่านั้นแต่แปลว่าพื้นที่แถวนี้ชัดเจนแล้วพื้นที่คลองก็ชัดเจนแล้ว ไม่มีความจำเป็นที่เราต้องไปยอมรับแผนที่ซึ่งขีดเส้นเขตแดนผิด
ครับ
และเป็นมรดกบาปให้ทั้งสองประเทศเนี่ยมีความขัดแย้งกัน
ค่ะ
และทำให้กัมพูชาคาดหวังเกินจริงในการปีนหน้าผาเนี่ยแล้วมาทะเลาะกับไทยซึ่งไม่เคยเป็นนะครับผมเลยเห็นว่าต้องจำเป็นต้องรีบยกเลิกมากกว่าครับ
โอเค
คือหมายถึงว่าสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเนี่ยจะมีคณะกรรมการปักปันซึ่งเราคุยกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฝรั่งเศสค่อยไปทำแผนที่นือตองสอแสนฝ่ายเดียวแล้วเราก็ไม่เคยยอมรับเลย
ถูกต้องครับ ฝ่ายเดียวครับไทยไม่เคยลงนามเลยครับ
แต่
มีแต่เราโดนกฎหมายปิดปากก็ใช่แต่เป็นกฎหมายปิดปากที่พิพากษาตัวปราสาทเท่านั้น แต่ว่าเมื่อถึงคราวที่กัมพูชาร้องขอให้ตัดสินตัวแผนที่ด้วยการลงมติและเส้นเขตแดนที่ผิดศาลท่านไม่ลงมติ
ครับ
ตามที่กัมพูชาร้องขอนะครับถามว่าทำไมเพราะฝ่ายไทยสู้อย่างหนักแน่นว่าบันทึกระหว่างสยามฝรั่งเศสให้ใช้ขอบหน้าผาเป็นเส้นเขตแดนเห็นไหมครับ
โอเค
นี่คือความแยบคายของคนโบราณที่เขายึดเส้นนั้นทีนี้
ครับครับ
ค่ะ
กลับมาสู่จุดที่สำคัญเลยเมื่อปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกและถูกศาลตัดสินเมื่อคดีเมื่อปี 2505 เราเอาธงชาติไทยลงจากเสานะครับเอาเสาเนี่ยทั้งเสาเนี่ยเคลื่อนลงมาเลยเนี่ย แต่บัดนี้เนี่ยมันไม่ใช่มรดกโลกนะครับมันเป็นมรดกบาป ที่อ้างอิงมรดกโลกด้วยการทำให้เป็นฐานทัพกัมพูชาด้วยการทำให้เป็นคลังอาวุธ ด้วยการทำให้เป็นฐานขึ้นโดรนแอนตี้โดรนในขณะเดียวกันก็เป็นเกราะกำบังทหารในการยิงและทำร้ายพลเรือนไทยยิงไปยังผามออีแดงผามออีแดงยิงใส่พลเรือนไทยอย่างนี้เนี่ยมันคือภัยคุกคาม
ค่ะ
แม้ว่าเราจะเคารพในศาลโลกเมื่อปี 505 แต่เมื่อมันเปลี่ยนสถานภาพกลายเป็นฐานสงคราม ฐานทางการทหารที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง ผมคนหนึ่งนะครับ จะสนับสนุนให้ใช้อ้างอิงกฎบัตรสหประชาชาติข้อ 51 ว่าประเทศไทยมีสิทธิ์ป้องกันตัวเองครับ และการป้องกันตัวเองก็คือต้องทำลายภัยคุกคามที่เขายิงฝ่ายเราก่อนในพื้นที่จากปราสาทพระวิหาร
อาจารย์ปานเทพ
ผมเสนอให้เข้าไปในพื้นที่และทำลายฐานทางการทหารให้สิ้นสภาพทางการทหาร
อย่างนี้ดีกว่า อาจารย์ครับ ครับ
ไม่เป็นภัยคุกคามต่อพลเรือนไทยต่อไปครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยต้องขยายความเรื่องนี้กันต่อน่าสนใจทีเดียวอาจารย์ครับ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้ก่อนอาจารย์ครับ ก็ได้
ขอบพระคุณนะ
ครับยินดี
มาเกาะติดกัน
คะ
ครับ
นะครับขอบพระคุณมากอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ปานเทพพัวพงศ์
ในเรื่องของเรื่องเราก็ไป เอาแผนที่ที่เราไม่ได้ยอมรับแต่ต้นนะ มาผนวกเอาไว้ใน MOU ก็เลยกลายเป็นปม
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมสิ่งดีๆแป๊บหนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาจับตาประเทศไทยกันต่อค่ะ